จายิ่งสักจะขึ้นภาพปฏิบัติแล้วอะไรจ้า,าจอาจารย์นามัส,สก,การเจ้าค่ะสวัสดีอาจารยิ่งสักหนูนมัสการค่ะโอ้ไม่ต้องนมัส,สก,การสวัสดีพออาจารยิ่งสักจะขึ้นภาพปฏิบัติแล้ววันนี้ไม่เราก็อยากจะรู้ว่าว่าการดื่มมันเป็นอะไรที่มันผิดวินยัยผิดศีลมากนักหรอ มันก็ไม่ได้ผิดมากแต่มันนําไปสู่ความผิดเช่เฉยเอยหรอมีวันหน,นึ่องอะคนที่รู้จักกันนะเขาทาบุญขึ้นบ้านใหม่เขาก็เชิญเราไปทํากับข้าวเราก็ทํำข้าวต้มมหาเศรษฐีใส่แต่ของอดีๆแพงๆแล้วฉันก็ลืมไปใส่เหล้าจีนลงไปเสหลายฝา ปากรุาบพระก้ารูปนะก็ฉันกันอเ็ดอร่อยแล้วก็คลอเบิ้ลทุกคนกัดมามองว่าฉันกำลังทำบาปมหันต์ี่ยงอยู่ในใจฉันอยู่แล้วอาจารย์เบียร์ไม่มันไม่เป็นไรหรอกมันเป็นยาจีมันเป็นมันเป็นส่วนผสมของอาหารเฉยๆใช่นะก็ต้มแล้วแอลกอฮอลมันก็หายหมดใช่ไหมใช่มันก็ระเหยไปบ้าไปเรื่องปกติมันไม่ทำให้เกิดความมึนเมาไง มันก็จะไม่เป็นไม่นับไม่นับเป็นส่วนผสมของอาหารนี่ไม่ไม่มีผลอะไรเพราะมันทําความร้อนมันก็ระเหยไปตามเหตุตามปัจจัยงั้วฉันก็ทําขนมเค้กทําอะไรต่ออะไรใส่เหล้าราไม่มีกลิ่นหอมหอมฉันถวายฉันก็ตะขิดตะขวงใจว่าฉันบาปนะไม่บาปมันไม่ได้มีหอ้มันไม่ได้กินแล้วมันทําให้เมามันทําให้เมาไม่ได้ถ้ามันทำให้เมาก็ได้เนี่ยผิดฉันก็ว่าไม่บาปนะเพราะวันนั้นน่ะ ฉันก็กลับมาฉันเอาแค่แพ้อาจารย์เบียฉันก็กระหน่ำเล่าลำไปนวันั้น่ะมีเจตนาทำให้อาจารย์เมาย้วล่ะปาปะฉันไม่ได้มีเจตนาคือมันเป็นสูตรแล้วเป็นตำรับอะแต่อบแล้วมันก็ละเหยอะใช่มันโดนความร้อนก็ละเหยไปไม่มีอะไรมันไม่ได้ติดมันแค่เป็นส่วนผสมของอาหารเฉยก็นึกว่าถ้าฉันบาปนะไม่ถาม่ผิดว่าฉันจะไปทําบุญกี่วัดจะทอดผ้าป่าทอดกระถิ่น ขนาดไหนฉันถึงจะหายบาปนะผมไม่หายอะนะไม่หายนยาอ่อนนะบาปมันไม่บาปหรอกบาปไม่บาปนะก็คือฉันไปกังวลเท่านั้นเองอะ่ะมันอยู่ในใจตลอดเลยแสดงว่าต่อไปนี้ฉันไม่ต้องกังวลแล้วนะอาจารย์เบียไม่ต้องกังวลแหม ถ้ากังวลจะกระดัมขนาดนั้นเหรอนี่ขนาดกังวลนะเนี่ยจะกระดัมขนาดนี้นะแหมกังวลขายไปกี่พัน้อนครับขายไปกี่พันก้อนพันปอนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยไม่แต่มันก็ต้องใส่ันอยู่ในสูตรแต่วันที่ทําข้าวต้มคิดตลอดเวลาเลยทุกคนก็หันมามองฉันว่าฉันไม่ควรทําแต่แม้พระท่านฉันแล้วก็ท่านขอเพิ่มอะไรเงี้ยฉันก็มีความรู้สึกว่ามันไม่น่าละละพระท่านก็คงจะไม่รู้หรอกว่าฉันแอบใส่เหล้าจีนลงไปนะ มันเป็นารมันเป็นส่วนผสมของอาหารมันไม่ได้เป็นปัญหาแต่อาจมันไม่ทำให้เมาหรอกตอนนี้วงการแพทย์เขาบอกว่าการดื่มไวายวัลนิดหนึ่งนะทําให้เลือดลมดีบัตซเซอร์คูลเลชันและในเปลือกองุ่นเม็ดอุ่นมันก็มีประโยชน์เพราะฉะนั้นแต่จริงๆถ้าเกิดเราจะเอาทางนี้มาเราก็ต้องผิดศีลหนึ่งในห้าแล้วสิไม่มันต้องดูว่เาเจ็ิน เป็นมัน,น,มนเจต,ตนาไปเครื่องเวแต่คำถามคือเราต้องดูด้วยไงว่าเจตนาเรากินเพื่ออะไรถ้าเจตนาเรากินเพราะว่าเรากินเพราะว่าต้องการแบบคือถ้าไม่ได้กินเป็นยาน่ะมันผิดไงแต่คําถามคือกินวันละนิดเนี่ยมันต้องวันละนิดจริงๆนะคําถามบางคนบอกว่าหนึ่งแก้ววายคือบางคนแก้ววายเท่านี้ไงแก้ววายใ<ม>ส่แก้วโหเลี้ยงปลาอย่างเงี้ยเออม,มันต้องดปแก้วอะไรอ่ะอันนั้นมันอาบแล้วแต่ว่าเราใช้เป็นแก้วจริงๆแต่ฉันเติมหลายที ก็น like ั่นแก้วไวปกติมลยแก้วไว้ปกติเติมเติมหลายทีกระโถนนี่ตีแก้วแตกก็ให้อะนะมันเติมมันนังด่าหรอจะไไม่ต้องมีไก่แก้วอนะแหมแก้วเดียวนะมันยังไม่รู้สึกเลยอ่ะผมไม่รู้สึกอะไรมันแก้วนึ่งก็กลืมแล้วพัวร้อนหูบ้าบแล้วกลืมแล้วเลิกพูดจาเลื่อนเปื้อนแล้วแก้วเดียวเนี่ย อาแสดงว่าอยู่ที่เจตนาเรานะถ้าเรากินเพื่อสุขภาพใช,ใช่แต่สุขภาพบางคนก็ควบคุมสุขภาพตัวเองไม่อยู่ไงคือกินเลยเถิดไงมันไม่ใช่สุขภาพแล้วเแล้วที่เขาขายไอ้นั่นล่ะขายยาดองอะ่ะใส่สมุนไพรกับประขำเปียกผิดอยู่แล้วนะมันแบบมีเจตนาในการขายยาเมาไงามันขายคนเดียวไหมล่ะมันไม่ได้ขายคนเดียวมันขายม้วกี่คนหมดโหลนะ่ะ มันจะบอกไม่ขายเนีมันขายนะมันมอมเมาแล้วบางคนเวลามากินมันกินแป๊กเดียวไหมล่ะมันมากินแล้วก็ฮาซาจุ่มคออย่างเงี้ยแล้วมันกินอีกอย่างเงี้ยมันไม่ได้กินเป๊กมันกินเอาเมาอะนะมันกินนินจักรโค่นล้มอีส้มหมอไปซ้มอะไรนะซุ้มยาดองด้วยสาไปอีม้ากระทืบลงช้ากระทืบลงอะไรเนี่ยนานาลีลําพึงอะไรอย่างเงี้ยเออดูชื่อแต่ละชื่อเนี่ยไม่น่าเมาเลยเนาะชื่อมันก็หลอกเม็แต่ชื่อแล้ว ออถ้างั้นคนขายก็บาปเสียจารย์ก็เป็นมิจฉาอาชีวะเป็นมิจฉาอาชีพไม่ใช่อาชีพไม่ใช่อาชีพชอบที่พระเจ้าบอกอย่าไปขายอ่ะแล้วเขาจะเอาอะไรเลี <S 2> <S 2> <t <t ้ยงลูกเลี้ยงผัวแล้วไม่ขายอ่ะอาชีพก็เยอะต้องแยะทำไมทาได้ล่ะจายิ่งสังไม่เห็นต้องขายเหล้าขายเบียร์เลยทําไมเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวได้ล่ะต้าหลิวตีกลับเลย ตอนตอนหลิวตีกลับแลเออจริงนะอาชีพมีเยอะแยะทำไมไม่ทำจะต้องมาทำอาชีพที่มันผิดนะใช่มันมีเยอะก็เยอะทำไมต้องไปทำมานันแล้วก็ทำโรงงานขายเบียร์กระเป๋าขายอะไรต่ออะไรธุรกิจรวยเป็นมหาเศรษฐีเนี่ยเขาก็ขายน้ำเมานะอาจารย์มันก็โดนอยู่แล้วมันก็ผิดไงก็หาเลี้ยงชีวิตผิดเนี่ยมันก็รับผลของวิบากกรรมไปวันนี้เขารวยแต่วันหน้า ขาก็จะมีเหตุปัจจัยหรือวิบากกรรมของเขาที่เขาไปทําอาชีพเหล่านี้ใช่ไม่เห็นเขามีวิบากกรรมอะไรเลยมีแต่เขารวยเอารวยเอาเรารู้ได้ไงเวลาขี้ไปดั้งเฝ้าเขาหรอเขาจะเป็ริษิตลวงทวารก็ได้นะใครจะไปรู้อะเวลาเขาขี่เขาอาจจะเจ็บปวดเขาจะเฟพฝว่ก็ได้อะเขาอาจจะทนทุกข์ทรมานทุกยามเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะมันใครจะไปรู้เราเราไม่ได้ไปเฝ้าเขาอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย เนี่ยเกิดมาฉันไม่เคยเห็นนะคนที่ศึกษาธรรมานคิดอะไรนี่ลึกซึ้งสลับซับซ้อนถ้าพระอาจารย์เบียเลยนะคะมันเป็นเรื่องจริงไหมล่ะบางทีกอ็อาจจะมีปัญหาอะไรในชีวิตเช้านอนปวดท้องอย่งทุกวันก็ได้ออกมาต่อหน้าสื่อเพราะว่าอาจจะดูสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่กล้าอาจจะสูงก็ได้เนี่ยแต่ฉันมไม่รู้ไงฉ,ฉันยิ้มแย้มแจ่มใสฉันไม่ได้เป็นฤษีดวงแล้วกันแต่ก็ดีไปไง่าจะยิ่งสั่งวันในธรอาชาพิไปดีใช่ไหมล่ะ ก็ไม่รู้ว่าอาชีพที่ทําอยู่ดีไหมเพราะฉันก็ทํำหลายอย่างนะี่เพื่อนฉันก็มาชวนอีกแล้วเขาบอกให้ฉันเก็บหวยใต้ดินมันคิดได้ยังไงก็ไรูไ้เขบอกว่าฉันเพื่อนเยอะฉันไม่รู้จะไปตอบไ,ไจะลงเงนะเออบ้าออาจารย์เบียร์คะใกล้จะเทศกาลปีใหม่แล้วสิ่งที่ควรทําดีที่สุดสําหรับเทศกาลปีใหม่เพราะฉันเห็นเนึงใส่บาตรไปทํา ใส่บาตรไปทำบุญไปบางสุกขเทศกาลปีใหม่สิ่งที่ควรทำดีมากที่สุดอาจารย์แนะนำเลยสิก็ทำการวาจาใจสุจริตอยู่ที่บ้านของตัวเองไม่ต้องไปเที่ยวเล่นอะไรเยอะแยะไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองในปีใหม่มากมายการที่เราทำการวาจาใจสุจริตไม่ว่าจะเป็นในเวลปีใหม่หรือจะวันไหนก็ตามล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องดียามดีเวลาดีบุคคลดีสะดวกดีสำหรับเราทั้งนั้น เพราะนั้นไม่ว่าจะปีไหนก็ตามจะปีเก่าปีใหม่หรือในปีปัจจุบันขณะหรือในเวลาปัจจุบันขณะถ้ากายวาจาใจของเราสุจริตคือไม่ฆ่าสัตว์ไม่รักษาไม่พฤติกรรมไม่พูดกหไม่พูดโกหกไม่พูดยุยยุยเขาแต่การไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่โลภเพ่งเลยางได้สบายผู้เดินไม่มีจาร่าาพยาบาลไม่มีความเห็นผิดถ้าเรามีสิบอย่างนี้ได้เรียกว่ามีกายวาจาใจสุจริตในเวลานั้นขึ้นชื่อว่าเริ่มดียามดีเวลาดูสนุกดูสะดวกดีแก่บุคคลนั้นแล้วแค่นั้นเองง่ายๆทำที่ตัวเอง เขาบอกว่าจะเป็นสรีปมงคลน่ะจะต้องไปนั่งที่วัดสวดมนต์ข้ามปีอืมไม่จะ,น<อ>นจะเป็นปใครอยากไปก็ไปใครไม่อยากไปก็ไม่ต้องไปยังอาจารย์เนี่ยจัดงานเหมือนกันวันที่สาสิบเอ็ดก็จัดที่หมอเสงประมาณสี่พันคนอาจารย์ก็จัดสวดมนต์แม้เขาไม่ได้ไปวัดเดี๋ยวก็เดบีดาม่มากีก็ไปไม่ยอมไปสวดมนต์ที่วัดมาสวดกับอาจารย์แต่อาจารย์สวดเนี่ยพาคนเข้าใจธรรมะว่าบทที่สวดเนี่ยเราไม่ได้สักแต่ว่าสวดไปเรืเ่อย เราสวดเนี่ยแล้วเราสวดแปลเพื่อที่จะเข้าใจความหมายและทุกครั้งที่ว่าสวดจบบทหนึ่งปุ๊บอาจาจะเข้าใจที่บายว่าบทสวดเมื่อกี้เนี่ยมีความหมายว่าอะไรเราจะต้องนําไปปฏิบัติต่อ,อยังไงอ่ะอธิบายเสร็จปุ๊บสวดต่อสวดต่อเสร็จปุ๊บเราก็อธิบายให้ฟังว่าไอ้บทเนี้ยจะต้องนําไปปฏิบัติน้อมเข้ามาใส่ตัวเองยังไงแก้ไขตัวเองยังไงในปีต่อไปในนับจากวันนี้เป็นต้นไปที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ละทิ้งความเห็นผิดก้าวเข้าสู่ความเห็นที่ถูกต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง ใจวาจาใจจับเดิมใจวาจาใจใจทุจริตเปลี่ยนเป็นวาจากายวาจาใจสุจริตด้วยบทสวดที่เรากำลังสวดอยู่ปัจจุบันเนี้ยจะต้องทำยังไงเออถ้าเป็นอย่างเงี้ยจะเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเพราะว่าสิริมงคลจริงๆแล้วเนี่ยก็คือายวาจาใจใจสุจริตดังนั้นก่อนจะมีสิริมงคลต้องมีายวาจาใจใจสุจริตก่อนเมื่อายวาจาใจใจสุจริตแล้วนั่นแหละเรียกว่าสิริมงคลแก่ชีวิตของเราแล้วที่ที่อ่าหอประชุมใหญ่ของหมอเสงกี่โมงคะสี่ทุ่มจ้ะสี่ทุ่มถึงตีหนึ่ง โอ้ยตีหนึ่งจะ,จะกลับเริ่มจะกลับยังไงละมืดขําอันตรายอ่ะโอ้ไม่มีอะไรอันตรายก่อจะยิงสาก,ก็แหละ <c oughs> ดูตัวเองสินะปลอดภัยมากนะ <c oughs> ฉันก็อาจจะแต่งตัวทองหยองเพชรเพลิดกระนำจะไปอวดร่ำอวดรวยฉันจะปลอดภัยไม่กลับตีหนึ่งนะโอ้ยจังไม่ปลอดภัยอะไระไม่ปลอดภัยเพราะว่าอะไร <c oughs> เพราะว่าอุปกรณ์มันเยอะใช่ไหมเครื <c oughs> ่อง <c oughs> ประดับประดามันเยอะใช่ไหม เาขาต้องแต่งตัวสมฐานะไม่คาทได้ทำตักกระจอกงอกง่อยเพื่อนฝูงจะดูแครนมาสวดมนต์จ่าอะไรมาอ,รอ้วกจ่จ่าเอากิเลสมาอวดก็เหรอในเวลาสวดมนต์ให้มาสวดมนต์ละกิเลสไม่จเอากิเลปมาชูกันอ๋อเหรอตายถ้าแต่งตัวมอซอค,คนเขาจะจําฉันได้เหรอน้องยิ่งโดยเขาจาได้หมดเ,เห็นหน้าบานมาแต่ไกลเขาก็รู้แล้วว่าเป็นใคร <S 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 1> <S 1> แลวยังไม่มีคนเดิน ยังมีที่นั่งเหลือ,อหรอคะมีอาจารยิ่งศักมาเดี๋ยวเตรียมที่พิเศษไปให้เลยตายแล้วเดี๋ยวฉันต้องไปเปลี่ยนตัว๋วเครื่องบินแล้วฉันจะกลับจากเชียงใหม่วันที่หนึ่งจะต้องเปลี่ยนเป็นสามสิบเอ็ดแล้วามาเลยสามสิบเอ็ดมาเลยเดี๋ยวจะเตรียมเก้าอี้ไว้อย่างดีเลยเพราะอาจารย์ทําบ้านที่เชียงใหม่เสร็จแล้วก็เลยคิดว่าจะขึ้นไปดูบ้าน<อ>เราดีเลยเรามีบ้านยามชลาแล้วอาจารย์เบีย ดีเลยว่าเดี๋ยวอาจารย์ไปเยี่ยมเยียนเวลาไปเชียงใหม่ทำทางลาดแล้วก็ทำที่สำหรับดีลแชร์เข็นได้ฉันเตรียมพร้อมแล้วเผื่ออนาคตอะไรขึ้นฉันจะไม่รบกวนใครโอ้ดีเลยดีมากดีมากตอนนี้รัฐปาลกรมอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเขาแจกอยู่นะพิการอ่ะถ้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์มีบัตรเนี่ยไปขอติดต่อรับอุปกรณ์คนพิการได้นะเขาให้ฟรีติดต่อหนึ่งสามศูนศูนย์แต่ฉันยังไม่ได้พิการเขาจะให้อะไรฉันน่ะ เื่อเพื่อเพื่อของยังไม่หมดก็ได้ติดต่อไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ฉันยังไม่ได้ไปเอาเลยเงินอุดหนุนคนชราฉันก็ยังไม่ได้ไปเอาเลยฉันมีสิทธิ์ได้มาเป็นสิบปีแล้วนะอ๋อถ้ามีสิทธิ์ก็เอาไปเชิญไม่เป็นไรหรอกเขาก็ให้มาตามจํานวนคนชรายังไม่ได้ไปลงทะเบียนแล้วยังไม่ได้ไปรับเลยความจริงเป็นรับมาแล้วก็เอามาให้คนอื่นเขาก็ได้เนาะก็จริงเพราะยังไงมันก็เป็นสิทธิ์อยู่แล้วที่จะได้ก็ต้องให้แล้วเขาไม่รู้เขาจะให้เราย้อนหลังหรือเปล่าวะสิ ผมไม่รู้นะย้อนหลังอันนี้ไม่รู้ต้องติดต่อทนายพัทแล้วถามทนายพัทดูว่าได้ไหมแล้วอาจารย์เบียร์เระไปรับหรือยังเบียร์คนชลาโอ้โหอาจารย์ยิ่งสักก็ลืมไปอาจารย์เบียร์ก็สามสิบกว่าเองยังอีกนานยังอีกนานยังก่าจะเดินทางไปถึงอาจารยิ่งสักนะ ค่ะอาจารย์คะจะยิ่งสักเรียนถามนิดหนึ่งอาจารย์ยิ่งสักอาจารย์เบียรก็ยังเดินเดินเนี่ยไปไปบรรยายธรรมที่นั่นที่นี่อาจารย์ยิ่งสักโอเคนะแต่เวลาเห็นอาจารย์ต้องไปนั่งแล้วก็ต้องไปนั่งแบบอะไรนะพิสูจน์ความรู้ความจริงกับทั้งพระสงฆ์กับคนอื่นหรือศาสนาอื่นอาจารย์ยิ่งสักไม่ค่อยสบายใจอ่ะอาจารย์เบียอาจารย์รู้สึกยังไงเรามีความรู้สึกเราไม่อยากเห็นอาจารย์ไปตรงจุดนั้น เราว่าเจตนามันไม่น่าจะงดงามแล้วนะอาจารย์จะไปทําไมมองว่างไวเอานี้ดีกว่าเจตนาเป็นตัววัดกรรมเจตนาผมก็จะประดงามเสมอเพราะเจตนาอาจารย์เนี่ยต้องการจะเผยแผ่พระธรรมําสั่งสอนตามหลักสัจจความจริงมันมีข้อดีอยู่อาจารย์ยิ่งสักอาจาะยยิ่งสักมองในมุมของประโยชน์มากกว่าโทษเนี่ยถ้าเราเห็นประโยชน์คือประโยชน์ตรงนั้นเนี่ยจะทําให้คนเนี่ยเข้าใจหลักของหลักสัจจความจริงไม่ใช่หลักความเชื่อ แล้วมันทาให้ตัวเราเนี่ยหรือตัวเขาทุกคนเนี่ยเดินออกจากความเห็นผิดเหล่านั้นได้ถ้าเขายังมีความเชื่อแบบผิดๆอยู่เนี่ยเขาจะก้าวเข้าสู่ความเห็นถูกต้องไม่ได้ดังนั้นสิ่งที่จะพยายามทำเนี่ยคือคนทําให้คนเนี่ยมองเห็นตัวเปรียบเทียบชัดเจนแล้วเขาเนี่ยตัดสินใจด้วยตัวเขาเองว่าเขาควรจะเชื่อหรือศรัทธานในสิ่งใดแต่เราไม่ลักษณะของการโจมตีกันอาจจะจะไม่พูดในมุมนั้นอาจจะจะพูดในหลักเหตุผลหลักความจริงโดยยกเหตุผลให้ฟังเอาเหตุผลไปพูดว่า ลองพูดลองตอบดูซิว่าเหตุผลแบบนี้มันจริงหรือไม่จริงถ้าเขาตอบว่าจริงมันก็จะขัดแย้งกับสิ่งที่เขาเชื่ออยู่แต่ถ้าเขาบอกว่าไม่จริงลองอธิบายมาซิว่าไม่จริงยังไงอเราแลกเปลี่ยนกันโดยกระบวนการของหลักเหตุหลักผลการใช้ชีวิตบนโลกนี้ต้องอยู่บนเหตุผลเราไม่อยู่บนหลักความเชื่อต้องอยู่บนหลักความจริงคนในโลกนี้ทุกวันนี้ทุกใจเพราะอะไรเพราะเราอยู่บนความเชื่อไม่ยอมรับความจริง มันจึงทะเลาะเบาแหวงกันมันจึงไม่ยลงรอยซึ่งกันและกันมันจึงมีความทุกข์เดือดเนื้อร้อนใจซึ่งกันและกันนี่แหละมันเป็นเลยเป็นเหตุผลที่อาจารย์พยายามจะชี้เพราะว่าคนมันทุกข์ถ้าคนมันไม่ทุกข์นะอาจารย์ไม่จะไปต้องพูดเรื่องพวกนี้เลยแต่เพราะคนมันทุกข์จากความเห็นผิดอาจารย์จึงต้องพูดเรื่องนี้ อาจารย์นาจิตใจไม่เคยจะโจมตีใครไม่เคยเปรียบเทียบใครอาจารย์ก็อธิบายต่เหตุผลของอาจารย์แต่คนอื่นบางคนนะเราก็ดูออกว่าเจตนาเขาคืออะไรเจตนาเขาคือเออเขาก็พูดง่ายๆเขาก็จะมาทําลายหรือว่าทําให้อาจารย์เสียหายอาจารย์ก็ยังนั่งพูดนั่งคุยเดนก็ไม่เข้าใจเพื่อก็เพื่อให้เห็นว่าไทยเนี่ย มีเหตุมีผลใครเนี่ยเพิเจอไรสาระนละทำไมเนี่ยจะตัดสินแลวทำไมคุยอย่างนั้นอ่ะไม่เอากระโถนฟาดเขาละที่กัดยิงสักกันเดี๋ยวก็คว้ากระโถนโอ้ยก็มันตีไม่ได้หรอกมันจะไปตีจริงๆไม่ได้ต่อหน้าต่อตาอย่างเงี้ยมันทํายากถ้าอาจารย์ยิงสัก์อาจารย์ยิงสัก์ไม่มีประเด็นกับอาจารย์เนียเวลาอาจารย์นั้นอาจารย์ก็จับกระโถนตีได้แต่ใครมีประเด็นกับอาจารย์ถ้าอาจารย์จะกระโถนตีเขาก็ล้กับตีนถีหน้าอาจารย์สิใช่ไหมล่ะ มันก็สู้ไงดังนั้นคนที่ไม่ดีกับเราเราจะไปทําแบบใดบทแบบนั้นกับเขาไม่ได้อย่างเราเนี่ยเราคุยกันเราพูดเล่นกันตามเหตุตามปัจจัยเกิดความสนุกสนานไม่เกิดความเครียดคับเพราะเราไม่ได้กดเครื่องกันแต่คนที่มากดเครื่องอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะไปพูดแบบนั้นเนี่ยมันทําไม่ได้มันต้องค่อยๆตะล่อ,ลอมเขาค่อยอธิบายเหตุผลเขาจะยอมรับได้หรือยอมรับไม่ได้เป็นเรื่องของเขาแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสังคมจะตัดสินเองว่าใครเนี่ยเป็นเหตุเป็นผลใครเนี่ย ไม่เป็นเหตุเป็นผลอาจารย์จะไม่พูดว่าใครถูกใครผิดเพราะความถูกความผิดแต่ละคนตัดสินไม่เหมือนกันแต่อาจารย์จะให้วัดจากหลักเหตุและหลักผลเป็นที่ตั้งอืม้าอาจารย์ไม่คิดเหรอ,ค,อนคนบางคนน่ะพูดไปจนตายเขาก็ไม่ตื่นทาเสียน้ําลายไปพูดทําไมก็ไม่รู้ดูไม่ออกเหรอคนที่อาจารย์พูดด้วยเขาไม่ตื่นแต่คนที่ฟังอยู่มันตื่น,นไงเข้าใจไหมคนที่อาจารย์พูดด้วยเนี่ยอาจจะปัญญาน้อยแต่คนที่กําลังนั่งฟังอยู่เนี่ยอีกมากบายมหาศาลอ่ะ คนคนเดียวไม่ตื่นแต่อาจารย์อาศัยคนคนเดียวที่ยังไม่ตื่นเนี่ยพูดสอนกับเขาแลกเปลี่ยนความเห็นกับเขาแต่ทําให้คนที่กําลังนั่งฟังอยู่อีกเป็นหมื่นส่วนแสนคนล้านคนในประเทศตื่นกันเต็มไปหมดเลยนี่<ม><า>ประยไย่ใช่แก่กกตื่นนะคะตกใจด้วยอะค่ะเออนั่นแหละเป็นตกตื่นทำเลยค่ะไม่ใช่ตื่นนะตื่นทำไม่ใช่คนตื่นทำแต่เป็นคนตล่ทำใช่ไหม ใช้ตกใจสิครูจะทะเลาะก,กันดไรางเิง้ยเรื่องราวจะลามปามใหญ่โตเป็นสงครามาศาสนาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เป็นสงครามศาสนาหรอกถ้าคนมีปัญญาพอจะฟังเข้าใจออกได้เขาจะไม่ก้าออกมาพูดหรอกเขาจะรู้เลยว่าอันเนี้ยมันเป็นเหตุผลก็ควรหยุดได้แล้วเฮ้ยอันเนี้ยมันเป็นการทะเลาะแบบแวงเขาควรหยุดอย่างเงี้ยทุกคนจะรู้ในลิมิตขีดจํากัดของตอนเองมันจะเดินไปสู่ตรงไหนก็นแล้วแต่มันเดินไปสู่ได้เพราะมันมีเหตุและผลของมัน ดังนั้นเราเนี่ยรักษาเหตุและผลถ้าเรายังรักษาเหตุผลอยากถูกต้องตรงจริงไม่มีเรื่องอื่นไปเกี่ยวข้องไม่มีอัตราตัวตนไม่มีความรู้สึกมานะทิฏฐิการอยากแก้แค้นการทําลายทําร้ายถ้ายังตั้งอยู่บันเจตจํานงนี้ได้ความปลอดภัยความปลอดภัยหรือความไม่ทะลมารบบะแหวงจะยังเกิดขึ้นต่อไปอาจารย์ยังมั่นใจว่าแม้จะมีคนด่าทอต่อว่าขนาดนั้นก็ตามแต่ถ้าอาจารย์ยังรักษาสภาวะของตัวเองแบบนี้ไว้ได้อาจารย์จะทนต่อการเพ่งพิสูจน์เสมอ จะอีกอกี่ครั้งกี่คราวอาจารย์ก็ยังจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์เจตนาจันดีเจตนาจันดีมากไม่มีเจอือปนวนการทำลายใครบอกเลยทุกครั้งที่ไปคุยไปคุยด้วยความเมตตาต้องการให้ความรู้แม้แต่การชี้แนะอาจารย์ก็ไม่ได้ต้องการชี้แนะอาจารย์แค่ต้องการให้คนได้ยินได้ฟังเนี่ยใช้ประโยชน์จากตรงนั้นทําให้คนฟังตื่นตัวมากขึ้นรู้มากขึ้นเข้าใจมากขึ้น ดังนั้นอาจารย์ไม่ได้พุ่งเป้าไปที่คนที่พูดกับอาจารย์เนี่ยเขาต้องแก้ความเห็นผิดของเขาได้แต่อาจารย์พุ่งตรงไปหาผู้ฟังผู้ฟังมากมายจะแก้ไขความเห็นผิดได้จากปริบทของการพูดคุยกันในครั้งนี้มันเป็นประโยชน์มากค่ะค่ะทั้งนั้นก็อาจารย์ทิศศักดิ์ก็ไม่กังวลแล้วคือที่พูดพูดเนี่ยคือเขาเป็นห่วงไม่มีอะไรหรอกขอบคุณมากเลยกลัวไม่ใช่ไปนั่งอยู่ท่ามกลางอสมลพิษมาลุมมาตุ้ม ตายอาจารยเบียสุดที่รักของคนจำนวนมากนะเป็นชิ้นเละเทะไปหมดตายหลอก็ไม่หลอเท่าไหร่อยู่แล้วกลับมายังว่นเบิกไปหมดอย่างเงี้ยไม่ไหวนะคะ นี่ก็ห่วงจริงใช่ไหมเนาะห่วงห่วงเพราะว่าจริงๆในสังคมอะบางคนก้าวเข้ามาเขาอาจจะมีเลสไนมีแผนหรือมีวิธีการที่แยบยลนในการใช้สื่อในทางที่ผิดหรืออะไรแบบนี้แต่อาจาราย์อะใส่ซื่อบริสุทธิ์เป็นคนไม่คิดร้ายไม่มีอะไรกับใครอย่างเนี้ยเดินก็มีเป็นกังวลแค่นั้นเอง จะไม่เห็นไม่เห็นมีใครมีเลสไนเท่ากับอาจารย์ิ่งศักด์แล้วตอนเนี้ยดูมีเลส,ส,สไนตลอดเวลาเวลาพูดเ่ะ <laughs> <laughs> อาจารย์เบียนะพูดคำว่าเลสัยอ่ะก็ยังไม่เลกซึ้งเลยอาจารย์ยังพูด <laughs> พูดไปหัวเราะไปอยู่เลยตายแล้ว <laughs> ค่ะดีใจคะ่ะอาจารย์ได้หัวราะนิดนึงอาจารย์เดี๋ยวต้องไปทำ <laughs> ง,งานต่อใช่ไหมคะใช่ใช่ั้นไม่รบกวนนะอาจารย์รักษาสุขภาพ ขอบคุณอาจารย์ยีกดิากเลยจ้าฝากสวัสดีคุณแม่จารย์ด้วยนะได้เลยได้เลยอนุโมทนาเดี๋ยวฝากไปอบคุโมทนาจารย์ยี่ศักดิ์สวัสดีอนุณแม่จานฝากสวัสดีเอฟซีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าคนดังนั่งเคลียร์ภาพปฏิบัติวะ